นี่นะครับ ต้มกันสดๆเลย
ใช่ เป็นคนต้ม
อันนี้เป็น
เป็ดเชอรี่
เป็ดเชอรี่นะครับ
ครับผม
โอ้ สีสันเข้มข้นมาก นี่ก็จะเป็นเครื่องในนะ
ครับ
โอ้โห เยอะมากครับ
ครับ หน้าร้านชอบไหนเลือกได้เลยครับ
นี่นะครับ ที่ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ก็มีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับ เป็นเป็ดพะโล้ โอ้โห
เดี๋ยวเอาไว้เอาพี่หนุ่ยสองตัวแล้วก็
เพิ่งสับได้ครึ่งตัวเนี่ย
เดี๋ยวให้ลูกเออเออแล้วก็เอาให้ ลูกน้องทวัดมาสองตัว
ตัวเท่าไหร่ สามร้อยค่ะ สับใช่ไหมคะ รอหนูสักครู่ได้ไหมมาล่ะ
อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าตัวสามร้อยบาทครับเป็ดเชอรี่
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก่อน
ตัวละสามร้อย
ตัวสามร้อยบาทครับ
นอกจากเป็ดแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีคอมี ตูดมีไส้มีปีกมี
ก็จะเป็นอะไรเป็ดอะไรเนาะ
เป็นอะไรเป็ดทุกอย่างเลยครับ
ครับ
มีทุกอย่างครับ อะไรชิ้นส่วนทุกอย่างเลยครับ
แล้วปกติหัวหมูนี่จะมีวันไหนครับ
หัวหมูไม่ได้ทำแล้วครับทำเป็ดอย่างเดียวล้วนๆเลยครับหัวหมูจะทำช่วงเทศกาล
อ๋อ ครับ
ไหว้ตรุษจีนศาสตร์จีน
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็คือเน้นเป็ดอย่างเดียวเลย
เน้นเป็ดอย่างเดียวเลยครับ
วันหนึ่งกี่ตัวได้ครับเนี่ย
วันหนึ่งสามสิบสี่สิบตัวแล้วก็พวกชิ้นส่วนอะไรก็เยอะอยู่ครับ
ครับ พร้อมขายตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
พร้อมขายตั้งแต่บ่ายสองโมงครับ
บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
ครับ
นี่นะฮะ แสดงว่าขายมานานมากแล้วเนาะ
ก็นานอยู่ครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งครับเป็ดพะโล้
ครับ เพราะปกติเนี่ย ช่วงที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยของจะแน่นมากนะครับ
ครับ
อันนี้ขายไปเยอะแล้วเนาะเพราะว่า
ขายไปเยอะแล้วครับเอาขึ้นต้มไปเรื่อยขายไปเรื่อย
ลูกค้ารุมมากเลยนะครับเท่าที่แอดสังเกตเห็น
คนอะไรจ้า
ขายดีจนแอดต้องมาขอถ่ายไป เอฟ ซี กันนะครับ
อันนี้ของพี่เขาใช่ไหม
อันนี้ตัวหนึ่งใช่ใช่ตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย ตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยที่พี่ ไม่แยกใช่ไหม เนี่ยพี่สับหมดเลยเนี่ยตัวหนึ่ง ครับผม
ช่วงเทศกาลใครต้องการเป็ดพะโล้
ครับ
หรือหัวหมูเนี่ยสามารถโทรสั่งได้นะครับ
เทศกาล สั่งได้ครับ
หัวหมูไก่ไหว้มีค่ะ
ครับ
เป็ดไหว้ไก่ไหว้
โทรสั่งตามเบอร์ด้านหน้าได้เลย
ครับ
ไก่ทอดแม่คะถามได้นะคะ
ส่วนมากจะมีเจ้าของหมดแล้วเนาะที่วางอยู่เนี่ย
ใช่ครับ มีออเดอร์ครับ
ของพี่หนุ่ยได้แล้วครึ่งตัวนะพี่บอย
สุดยอดจริงครับร้านนี้
ฮะ
ของพี่หนุ่ยได้แล้วครึ่งตัว
โอเค
ได้แล้วค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยครึ่งครึ่งตัวมันเยอะ
โอเคโอเค
มีชื่อร้านไหม
นี่เลยครับตามป้ายแต่ป้ายเก่าแก่หน่อยครับ
ออย
ครับ
ออยชื่อย่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
ชื่อย่อของคุณพ่อคุณแม่
ชิดกับสุริยนต์
ครับ ก็คือมาที่ตลาดเนี่ยสังเกตดูร้านเป็ดที่คนลุมๆนะครับ
ครับ
ช่วงเปิดร้านเนี่ยอืม
ถ้าในกลุ่มถ้าในกลุ่มนักกีฬาจะรู้จักบอย เดอะดั๊ก
อ๋อ
เพจเปตองชาติไทย
ครับ
ครับเล่นกีฬาเปตองครับ
อ๋อ
ถ้าในกลุ่มเปตองทั่วประเทศไทยจะรู้จักบอย เดอะดั๊ก
ครับ คือเป็นนักกีฬา
ครับผม
ทีมชาติ
ไม่ครับก็เล่นทั่วประเทศไทยเรานี่แหละครับ
อ๋อเพียงเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่ม
โอเพ่น การแข่งขันโอเพ่น ครับจะรู้จักหมด
ครับ
ในกลุ่ม นักกีฬาเปตอง ในประเทศไทยจะรู้บอย เดอะดั๊ก
ครับ
อันนี้ของพี่หนุ่ยใช่ไหม คอด้วยเนาะ
ไม่
อันนี้ไม่อ่าอะไรอีก
ไปครึ่งตัวจากตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็ ก็ครบแล้วนี่งั้นก็เอาคอนั้นมาใส่นี่ไงคอนี้มันถึงเอาคออยู่แล้ว
อ่าได้ อ่าโอเค
โอเคโอเคได้
แล้วก็ของ
คอนั้นไม่ใช่คอนั้นไม่ใช่
แล้วก็ของอ่า สารวัตรเจอีกสองตัว เดี๋ยวเข้ามาเอา
แล้วพอขายไงครับ
คอละยี่ห้าครับถ้าเป็นคอ
โอละยี่สิบห้าเท่านั้น
เครื่องในขีดละยี่ห้าทุกอย่างรวมได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วปีกล่ะครับ
ปีกก็รวมได้ครับราคาเดียวกันขีดละยี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อปีกกับเครื่องในราคาเดียวกัน
ครับผม
สามารถรวมกันได้
ครับรวมได้ทุกอย่างครับ
สังเกตดูความนุ่มนะครับ
นุ่มครับตุ๋นจนนิ่มครับ
บอยสับค่ะ
โอเค
ร้านยังไม่เรียบร้อย ให้เลยใช่ไหม
อ่าให้พี่หนุ่ย
ไม่ได้อะไรคืนละ
ต้องเอาสาบมันออกครับ
คอมเมนต์
สาบต่อมเหม็นที่ตูด
คือคนทำเป็นเนี่ยเขาจะรู้เลยเนาะ
ครับ
เอาไม่ได้หรอกหนีไปแล้วน้ำเป็ดยืนใส่เขา พี่หนุ่ยมา
เลือกได้นะครับเลือกได้เลยนะครับ อ่ะ ห้าร้อยครับ เอาเอาส้มส้ม อ่าครับ
ได้ค่ะ เอา
เดี๋ยวมือหน้าแล้วพี่นุ้ย อ่าคีบใส่ถุงแล้ว ครับได้ครับ เลือกได้นะครับเลือกใส่จานได้นะครับเลือกได้รวมได้ทุกอย่างนะครับ
ใส่หน้า
ลูกค้าเลือกได้นะครับ ยังเอาขึ้นไม่หมดต้มไม่หมด
เอ่อเหยาะน้ำใส่นิดนึงไหมหรือว่าเอาไปอย่างนี้
ไปงั้นแหละ
พี่เขาเอาครึ่งตัวอย่างเดียว
ได้เท่าไหร่แล้วเพิ่งได้ตัวหนึ่งนี้ใช่ไหม
ตัวนี้
ได้ได้ได้
อันนี้ตัว
หมดแล้วนะครับเป็ด
อ๋อครึ่งตัวนี้นะลูกค้า
อ่าเหลือตัวเดียวเดี๋ยวสับให้เหลือเหลือแค่ครึ่งตัว
แสดงว่าวันนี้หมดเร็ว
ต้มขึ้นอีกเหลือแค่หกตัวครับ
ครับ
ตัวที่สองเหลือหกตัว
สุดยอดครับ เขาจะมาขายที่นัดนี้
ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
วันจันทร์วันพฤหัสนะครับ แล้วที่นี้ประจำไหม
ครับ ประจำครับ
ก็จะอยู่โซนด้าน
อยู่ตรง ด้านหน้านะ
ตรงนี้ประจำ
ที่จอดรถด้านหน้านะครับเขาวิ่งเข้ามาจากบิ๊กซี
พี่เขาตัวหนึ่ง
ได้ครับได้ได้ครับ
มาแล้วลูกค้าสับให้เขาก่อน
อันไหนสับอะไร
เนี่ยเนี่ยอเมริกาเนี่ย
อ๋อ
มีลูกค้าสั่งไว้นะครับ
ยังเลย
ก็จะชั่งเป็นขีดนะครับ
ของเจ๊สามขีดนะครับ
เอาผักให้ลูกค้าด้วย
ได้
ขีดละยี่สิบห้าบาทรวมกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกอะไหล่
ครับรวมได้ทุกอย่างครับ มีปีก มีตับมีกึ๋น มีบั้นท้ายเป็ดปีกเป็ดคอเป็ดมีทุกอย่างครับ
พี่เอาตัวหนึ่งใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะเขายังไม่มาลูกค้าเขาโทรมาสั่งไว้ไม่ไปหรอก
ต้มรับโทรศัพท์ให้พี่หน่อย ต้มรับโทรศัพท์ให้พี่หน่อย
ตอนตังให้ลูกค้าก่อน ตังทอนค่ะพี่
สวัสดีครับ อาอยู่ติดถนนเลยครับ
ฝากทางไปบิ๊กซี
ติดถนนฝั่งทางไปบิ๊กซีครับ จะเห็นร้านเป็ดอยู่ครับ ฝั่งทางทางไปบิ๊กซี ไม่ใช่ถนนคนเดินนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ ครับผม อันนั้นได้ไปแล้วเนาะตัวหนึ่ง
อ่าให้เขาไปก่อน
อ๋อให้เจ้านั้นไปก่อนโอเค
โทษโทษโทษ
ครับขอบคุณครับ
เธอบอกของสูง
ครับ
ราคาเดียวไหมเนี่ย
ราคาเดียวราคาเดียวกันหมดเลยครับ
เดียวกันค่ะคุณป้า ลองเลยเอาอะไรเพิ่มบอกได้ บอกได้นะ
ไปนู่นไม่เห็นไง ขีดละยี่สิบห้าบาท
จ้า
ได้แล้วมั้งร้อย
เอาร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ สั่งให้ รอสักครู่นะคะ
โอเคเดินตลาดก่อน ได้ไหม
แล้วเป็ดตัวหนึงนี่ใช้เวลาต้มนานไหมครับ
อ่าเป็ดตัวหนึ่งใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็จะได้นุ่มแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะ
ป้าหมดไหมหรือว่าแค่ร้อยเดียว
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
ครึ่งโลค่ะร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาหมดไหมครับป้า ใส่ให้หน่อย
ใส่เลย
เอารถจอดไหน ครับได้ครับ
อีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านที่น่าสนใจอีกหนึ่งร้านเลยครับออยเป็ดพะโล้ พิกัดก็อยู่ที่ ตลาดโต้รุ่งเก่านะครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสมีนัดกัน แต่แนะนำให้มาเร็วหน่อยนะครับถ้ามาช้าเนี่ยกลัวจะหมดซะก่อนเนาะของขายดีขายดีมาก โอเคนะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ